ตรงนี้คือการทำลาบหมู สูตร คนเมียงเหนือนะครับ จิ้นหมู ลาบจนเคียงแตกอ่ะ อ่าพริกลาบตำไปเลย นี่คือคนตำพริกลาบครับ ใส่อะไรมั่งครับพริกลาบ
ใส่เครื่องเทศ
ไอ้พวกไอ้ ธูปเทียนอะไรพวกนี้เหรอพวก
ใช่
ดอกไม้
อืม
ธูปเทียน ตาลปัตร ทุย เครื่องเทศก็คือ พวกดีปีพวก
พวกแหว่งอะไรนะ
เอ่อ เครื่องในครับ
ไม่มีแล้ว แม่เอาไปกันหมดแล้ว
ในก็มีอะไรมีตับ แดง
ไอ้เครื่องเทศนี่ก็เอาไปคั่วในกระทะ กับข่าคั่วให้หอมๆก่อนแล้วค่อยเอามาโขลก
อืม อืม
พอโขลกแล้วก็เอาหอมกระเทียมไปคั่วในกระทะก่อน แล้วก็เอามาโขลกเหมือนกัน
อ่านี่อะไรครับ
ถั่วเน่าค่ะ
อ๋อถั่วเน่าโอ้เหมาะครับ
อ๋อถั่วเน่าไม่ได้ใส่ถั่วเน่าไม่ได้ใส่ถั่วเน่าเอามากิน
ส่วนนี้คือ
กินส้ม
จิ้นส้มหรือว่าแหนมนั่นเอง จิ้นส้มไม่ใส่ดินประสิวนะครับ อร่อยชิมดูแล้วแม่ค้าให้ชิม ดูนี่เนี่ยแถมกระเทียมมาเต็มถุงเลย ร้านนี้เขารู้จักกัน ให้กระเทียมมาด้วย แซ่บ เดี๋ยวลาบเสร็จแล้ว เราจะมาชิมกันว่ามันจะ เผ็ดแค่ไหน
เริ่ม
หมูสดๆเลยครับ ไปซื้อมาจากตลาดนัดเมื่อเช้านี้ สดๆเลยเนื้อยังเต้นตุ๊บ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 เลย สดมาก ไม่ใช่หมูครับไม้ หมูหนึ่งกิโลเนาะใช้พริกลาบ เท่าไหร่ ไม่รู้
เครื่องเทศก็ห่อเดียว เครื่องเทศห่อนึงแหละ แต่ใส่พวกหอมกระเทียมเยอะๆมันจะมันจะหอมมันจะอร่อย
ใส่เครื่องเยอะเน้นเครื่อง ลาบลาบสุด ตรงเหนือนี่เน้นเน้นเครื่อง
เอา ยศ
เขียงนี่ก็เขียงไม้มะขามแล้วก็มีดนี่ จากเหล็กน้ำพี หลังจากลาบแล้วก็เอามานาบกระทะครับ นั่นพอแค่ สุกหน่อยๆ แล้วถึงจะเอาไปยำ ไม่ก่อนทำไม หมักมะนาว เชฟไหม อันนี้คือจะทำอะไรดิบมั้งนะ ดิบคือจะได้บีบมะนาวใส่ป่ะ
เออเดี๋ยวก็ คั่วน้ำขาวใส่
บีบมะนาวใส่
ดูวันพุธจะทำลาบปลาให้กิน เออ
แล้วก็กันกันกัน
ไว้แป๊บ กันแล้วก็เอาเอานี่น้ำขาวมาคั่ว จะแม่นสุกแล้ว
สุกน้ำมะนาวนี่นะ
กินด้วยน้ำมะนาว จะเรียกเราข้าวก็ได้ มันจะได้กิน จะอร่อยกว่า
สองสูตรครับอันนี้สูตรคั่วสุก กับอันนี้สูตร สูตรดิบ
เดี๋ยวจะดูว่าน่าจะอร่อย
กันน้ำมะนาว แต่ใช้ พริกลาบแบบเดียวกันนั่นแหละ บีบมะนาวใส่แล้วก็กันกันกันออก ยำไปยำไม้น่ะ
เอาไปแจ่ม
ปัตตะตะนี่ ผักในห้องเนี่ย อันนี้เป็นยอดอ่า ยอด
ไปผัดเผ็ด
ยอดมะบะตูมบะปินนะบ้านเราว่าเอายอดบะปิน
ฮะ ผัดไปผัดกบกินนู่นวะ
อันนี้ก็คือผักกาดเนาะ
ฮะ
ต้นหอม
ผัดกบกินกัน
ผักชีผักชีลาว
ใช่ ทีละอย่างมันต้องแหมหลายวัน บางคนที่สี่พูน อ๋อ
โอ้นี่มันย่างนี่อันนี้เป็น
โอ้วันที่สอง
ซี่โครงซี่โครงแกะครับย่างย่างเหลือเมื่อคืนนี้กินไม่หมดครับ
ยาก ยากนี่ก็เริ่มทำงานแล้ว
โอ้ย่างซี่โครงเป็นเผือก
ยาก
กินบ่เสี่ยง
ทำที่ไหน
ซ้ำไม่เจ้า
วัด วัดไหน วัดหลวงพ่อแป๊ะ
ตรงนี้ก็เป็นครัว ชั่วคราวที่เรา เอามาทำข้างนอก เนื่องจากว่าข้างในมัน มันอึดอัดทำข้างนอกจะสะดวกกว่า
อ๋ออย่าไปนั่นมัน
มันโล่งมันโปร่งกว่า
มันบะหลอม เออหม้อนั่นนะ
นี่ผักไผ่ครับ ผักไผ่ ไอ้คนไทยเป็นน้องว่าผักเหรอ
คือ แอลกัน
ผักแพรว
ผักแพ้วอ่ะ
แถวคนอีสาน
อีสานห้องผักแพ้ว
บ้านหนูก็เรียกผักไผ่ผักแพรว
ไอ้ผักแพรวนี่แหละคนไทยเรียก
ซอยละเอียด แล้วก็เอาไป ยำรวมกับลาบ ซอยให้ละเอียด ระวังนิ้วมือด้วย
โอเคพอ
ปิ้ง
ส่วนอันนี้ก็คือ ผักที่ใช้กินกับลาบนะครับ อันนี้ก็คือสะเดาสะเดามันเนาะ
ฮะ
พี่ทำอะไร
ทำอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลาบหมู
ผักชี ใบหนาม ส่วนอันนี้ไฮไลท์อะไรครับ
หั่นผัก
ยอดมะละกอ
พี่เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหดีมากเลยว่ะไอ้ภู
เอ่อ
แม่มึงนี่สอนดีเว้ย
แต่ยอดมะละกอนี่จะต้องเอาไปเผาไฟเผาไฟก่อน
อะไร ไลฟ์ว่าพี่ทำอะไรอยู่
ให้มัน เหี่ยวๆหน่อย
ไลฟ์เว้ย
ก็มากินกับลาบมันจะรสชาติจะออกขม
ถามถามพี่ยศพี่ยศทำอะไร
สะเดานี่ก็ขม
ต้องเรียกป้า อ๋อพ่อ ได้มาแล้ว
อันนี้เป็นหอมแดงนะครับเจียว ไว้ใส่กับลาบด้วย แล้วก็มี
ข้าวคั่วไม่อยู่หรอ
อืมใครบอกเอาข้าวคั่ว
มี แคบหมูด้วยใส่แคบหมูไปด้วย
ลาบเลือดมันไม่มีเลือดที่ไหนนะไม่มี
บะหมี่อันนี้ลาบอันนั้นเลย
ลาบลา
ชิมดูก่อน
ลาบเมื่อ
ดูเครื่องใน
เก็บแล้วเลือด
มีตับมีไส้ แล้วก็มี เอ่อ หนังหมูใส่ลงไปด้วย
ต้องบอกพี่เปาว่าเวลาพวกมึงนั่ง
อันนี้ก็คือการเผา ยอดมะละกอครับเพื่อไว้กินกับลาบ ใส่ลงไปในเตาเลย แล้วก็ปิ้นไปปิ้นมาเนี่ย
น้องมันเจ็บท้อง
แค่มันยุบๆก็เอาละ แล้วก็สลัดสลัดขี้เถ้าออก
แม่อยากจะโดดตบปากคนพูดจริงๆเลยวันนั้น
เดี๋ยวได้แล้ว
น้ำปลา
น้ำปลา เผาในเตาเลยครับ
โนนโนนโนนกูยศทำอะไรวะ
เผาลงไปในเตาเลย
ยศทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เซนเตอร์ อาเซงอ่ะเซงเตอร์ ไอ้ย้วย น้องย้วย
นอนก็ไม่นอน นอนก็ไม่นอนเหรอ
นอนยากจะเล่ากอกปากหรอปะ
ช้อน มันช้อนหรือมันร้อน จะเอาอะไรเอาช้อนเหรอ กระดกเลยกระดกเลยน้ำมันเย็นหรือยัง
อืม
ยอดมะละกอนี่เป็นของชอบของผม มัน
มับ
ขมๆหวานๆดี
พอได้ยังไง มันเค็ม
พอแล้ว อันนี้คือแบบดิบนะครับ
อร่อยนะ
ก็คือเครื่องในสุกหมดทุกอย่างสุกหมดยกเว้น เนื้อที่ลาบ เดี๋ยวจะลองชิมดู เด็ด ใบมะละกอนิดนึง
เค็มแค่สะเดา หม้อ
แล้วทำไง นี่ มา
ไม่นอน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 เอาไม่นอนลูกไม่นอนไม่นอน
มา
ไม่นอน ไม่หงายหลังปุ๊บร้องเลย
ใส่ปากเลย ปึ๊บ
จำจ้องยิงไหมเนี่ยฮะ
อืมได้
ไอ้บุ้ยอย่าที่นอนน้อง
กลับกล้องยังไงดูเนี่ย
อย่าที่นอนน้องเพื่อน
อร่อยครับอร่อย แซ่บ
ร้องเลย
ลำลำลำ อันนี้เป็นแบบ แบบสุกนะครับ แบบสุก ใส่พริกลาบมันละ กำลังคนอยู่ เราจะต้อง เดี๋ยวจะใส่ ผัก ที่ซอยไว้รอ แล้วก็ใส่แคบหมูกรอบๆแล้วก็ใส่ หอมเจียว เอาเป็นอันเสร็จ บีบมะนาวใส่นิดนึง ให้ออกรสเปรี้ยวนิดๆ แต่ถ้า ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
เอา
เราลองรีวิวอ่า ใบ
อันนี้ใบนั้นเด็ด
ใบอะไรนะ
กระโดนกระโดนกระโดน
ใบกระโดน แล้วใบนั้นอ่ะใบ
ในจี
ใบ ใบมะตูมอ่ะบะปินอ่ะ
นี่มาตุ่ม
อ๋อนี่ใบมะตูม ลองดูว่ามันเป็นรสชาติ
ใบนั้นอ่ะอร่อย
เรื่องของใบ
งามเลย
เดี๋ยวลองกินให้ดู
เอาสปายสักขวดได้ปะ
อืม
เอา กิน
หอมมันออกหอมครับ หอมข้าวเหนียวไหม
หอมด้วยมาใช่ค่ะ น้อยมันบล็อกบล็อกกลางบวยหมอน
อร่อย
ใบมะตูมมันจะออกหอม
ตามไปกล้วย
หอมเหมือน เหมือนเรากินน้ำมะตูมอ่ะ กลิ่น
ไหน ต้องนู่นมะตูมแขกนู่นอร่อย บ้านเราไม่มีปลูก มะตูมมาเลยมะตูมแขกอร่อย
เอ็นี่ลองนี่ใบนี่ใบอ่ะ
อันนี้ใบ
อีก
กระโดน
ใบกระโดน กระโดนก็คือต้นนี้
ใช่ใช่
ต้นกระโดน
ต้นเนี่ย ห้องก็ปุยคนลาวเขาก็โดน
อ๋อ ถ้าคนเหนือเขาเรียกว่า ใบ
ยอด
ใบพุย ถ้าคนอีสานแล้วก็ใบใบต้นกระโดน
มันนมเหี่ยว
ก็คือใบมันยอดมันกินได้
มันนมเหี่ยว ร้องดีๆได้ร้อง นมนมเหี่ยว
ยายกินเลย
แล้วอะไร
บอกกินเหล้าก็หรอ กินเหล้าก็กินโอ้ข้าวเหนียวนะไปเหี้ย แย่ละ
เดี๋ยวนะ
เป็นที่ยา
รสชาติมันออก
ยังเลยยังมีอยู่
ไม่หอม
ชอบกินนะยอดมะตูมนะ
มันไม่หอมเหมือนใบมะใบมะตูม
เนี่ยมะตูมหอม ตูมหอม
แก่แล้วนะเนี่ย รสชาติมันจะมี
บอนี่มันหาก็ได้ใจ
ขมนิด
ใบอ่อน นิดเดียวแต่กินได้
ลองอันนี้ดู
ดื้อ
รีวิวอันนี้ดูดิ
อันนี้ลองแล้วใบมะละกอเผา
กล้วย ใบกล้วย
นี่ได้โยนรีบกินนะหิวนะ
ยอดบักกล้วยเนี่ยประจำมาลาบหมู
ตายถ้าแกจะกินเหล้าอยู่เดี๋ยวฉันกิน
จะขาดมาได้เลยละ
ขาดไม่ได้เลยใบนี้
ข้าวก่อน
มามานี่เซนเตอร์มานี่มา
อันนี้จะอร่อยมันจะออกขม
นี่ยากกินก่อน
ขมหวานมันคือน้ำร้านจะหวาน
ดมดำ
ยอดมะละกอเผาครับ
เยี่ยม
กินเลยน้องหมอต้องห่วงหรอก
พี่รอแล้วนะ
ใช่ใช่อย่างเดียว
ซี่โครงแกะ
แกะแกะออกจากกระดูก
ตอนนี้แหนมจิ้นต้มจิ้นต้ม
ลำ
นี่ลาบสุกนี่ลาบดิบ
อันนี้ลาบสุก
เออเซนเตอร์กินได้ไหม
อันนี้ลาบ
นุ่นดับขาว